ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับทางช่องน้องพารวยค่ะมื้อนี้ มีแนวทางมาฝาก FC เนาะค่ะ พ้อคุณแม่โดยบังเอิญเนาะค่ะแม่เพิ่นก็เคยถูกอยู่วัดปู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเด้อค่ะ ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะให้ FC มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะ ขอฝากทางเพจน้องหลาพารวยกับน้องพารวยนำเนาะค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกันโดยบังเอิญเนาะค่ะ มีแนวทางมาฝาก FC เนาะค่ะ มาเดี๋ยวเราสิพาไปตามคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นมาวัดเนาะค่ะ มีแนวทางมาฝากเนาะค่ะ เดี๋ยวไปตามแนวทางคุณแม่กันเลยค่ะ
ถ้านอนไม่ได้แต่คือพวกน้องๆน่ะ ไปทำด้วยกันตั้งหลายร้อยคนน่ะ ไป
ค่ะ
ทำหนังสือเกี่ยวกับเงินอะไรไม่รู้ เมื่อก่อนมีเงินคอมมิวนิสต์นะไปกับเขาไปประชุม ทีนี้พระอาจารย์ก็อยู่วัดนาดีเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะเดินขึ้นไปแล้วก็ไป พระอาจารย์ก็ทักกันก็พาดูดวงกับเพื่อน
ครับผม โอ
ทีนี้แม่ไม่ได้ขึ้น
้
แม่เดินไปเพื่อนบอกว่าอ้าวยายคนนั้นน่ะทำไมมีเด็กเดินตามว่าซ่านเพื่อนว่าน่ะ
อ้อ
เออเพื่อนทีนี้ไอ้นาลีก็ว่าป้าป้าขึ้นมาข้างบนก็เลยไปกราบเพื่อน เพื่อนก็เลยบอกว่าเออจะฆ่าคน โดยบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามเพื่อนว่ามันก็มีผลเหมือนกัน
อืม
เอ้าอาจารย์ทำไมรู้ล่ะแล้วว่าอย่างนี้เนาะ ก็เลยว่า ใช่เคยแท้ง
อืม
แท้งน่ะแม่แท้ง แต่ว่าแม่
พระอาจารย์ท่วงแม่ว่ะจ้ะ
เลยว่าแม่
ป้าเพิ่นคือฮู้
บรูแม่ว่าเด็กน้อยย่างน้ำกลนแม่เพื่อนก็เลยทวงแม่ก็เลยว่าแม่น่ะแท้งอีหลีแต่บ่เจตนาเพราะว่าแม่
จ้า
อันไปตักเขาในเราบ้านเฮาเนาะตะกี้เนาะแล้วก็
จ้า จ้า
ค่ะ
กระโดดลงแหม
จ้า
ตัวลงบัดนี้มันก็เลยแท้งเพิ่นเรียกว่า
อืม
จังได๋ก็อย่ามันก็มีผลคือเก่า เฮาบ่ได้เฮ็ดเขาให้แท้งว่าซั่นก็เลยทักก็เลยไปเฮ็ดน้ำเหมือนทำพิธีเพิ่นก็เฮ็ดให้นั่นล่ะคือสวดคือบ้านเฮานี่แหละ
จ้า อืม
สวดดวงอะเบิ่งหยังให้เฮานี่ล่ะวันนี้ลูกสาวที่อยู่เมืองนอกนะ เมื่อก่อนลูกสาวไม่ศรัทธาพระอาจารย์เพราะว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องนี้เขาอยู่อังกฤษเรียนจบปริญญาตรีแล้วเขาก็ไปทำงานที่อังกฤษเลยตั้งแต่ปี49ลูกสาวน่ะ
อืม ครับผม
วันนี้เอาไปมาแม่พามาแล้วบ่สบายมาทำพิธีอาจารย์เป็นอ่านน้ำมนต์ให้ยังมันดีขึ้นทีนี้เขาทำอะไรก็จะเปิดร้านก็ถามพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าให้ทำเปิดร้านเวลาเท่านี้นะตั้งชื่อนี้นะอยู่อังกฤษนะเขาเปิดร้านอาหารไง
อืม
อยู่ลอนดอนก็เลยทำแล้วทีนี้มันได้ดังคิดทีนี้พระอาจารย์มีเอาอะไรให้ไม่รู้ของคอตอนนี้แกยังใช้อยู่แกว่า
อืม
แอลไม่เชื่อแต่แอลก็ลองทดลองดูว่า เอ้าสิเราทดลองปูเด้อมื้อนี้ว่าซั่นแกบอกภาษาลาวเนาะทดลองปูเด้อว่ามื้อนี้น่ะ ขายน่ะสิขอเท่านี้เหรียญเท่านี้ดอนสิได้แท้บ่แกก็เลยว่าโทรมาหาแม่แอลลองเบิ่งดิแม่ว่าซั่นถ้าปูแล้วว่าซั่นพอดีพ่ออันใกล้สิปิดร้านน่ะนั่นเห็นบ่ปูว่าแน่จริงบ่ได้เท่าที่ขอไว้เลยซั่น ใกล้สิปิดร้านประมาณจักนาทีบุลูกค้าลังเข้ามาว่าซั่นที่ขอไว้น่ะเงินน่ะ ได้เกินที่ขอไว้แอลได้เสือถือ
โอ้เกิดปาฏิหาริย์เลยเนาะแม่
นับถือพระอาจารย์มาตลอดเลย
เกิด
เนาะ
ใช่มีอะไรเขา
ปาฏิหาริย์
ก็จะ เวลาบวงสรวงอะไรเนี่ยเขาจะเอา
โอ้
เงินมาช่วยพระอาจารย์เงินมาช่วยตลอดเลย
โอ
อื
นับถือศรัทธา
้
มค่ะ
ทั้งลูกเขยกับพระลังกับยังมากราบมาอาบน้ำมนต์น้ำเพลินสิมาค่ะ
โอ้ครับผม
ครอบครัวเราทั้งหมดเลยแม่แก่ๆ ก็ให้พระอาจารย์ ทำให้ช่วยให้แม่
อืม แล้วเคยได้โชคได้ลาภกับพระอาจารย์บ้างไหมครับผม
โอ้ยได้
อืม
เอาว่าบอกงวด78แม่ไม่ได้ซื้อเลขโดนแม่ขออธิษฐานว่าบ้านนี่ซื้อเด้อตอนนี้ขอพักเพราะซื้อเลขโดนแล้วเด้
ครับ
ค่ะ
วันงวด78ก็เลยมานี่ล่ะมากับหลวงนะมาเย็นๆ
ครับ
วันนี้เลยเห็นต้นโพอยู่นาเห็นบ่นาศาลาเห็นต้นโพบ่
ครับผม
ต้นโพน่ะก็เลยว่าพระอาจารย์เห็นงามันเดออกมาบ่
ครับ ครับ
อันตัดได้บ่ค่าเนี่ยจริงนี่เพิ่นเรียกว่าตัดบ่ได้ดอกเป็นมือของเพิ่นเป็นแขนของเพิ่นื
อ ม
ผู้ตัดก็บ่ได้ต้นโพตัวนี้เป็นต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าจังซี่เนาะเป็นต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์เด้นี่ต้นโพเทวดาเพิ่นให้เลขพร้อมว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่านี่เด้เลขว่าซั่น
ครับ
แม่นบ่ค่ะอาจารย์มันแม่เลยเดี๋ยวไปเลยเห็น78งามงาม
78
อันงวดที่มันออกอะแม่แม่ก็เรียกว่าอัน โอ้ย นี่ค่ะ78งามงามค่ะอาจารย์ก็ซื้อเอาที่เราสันแม่ก็เลยบ่ได้ซื้อดอกแม่ขึ้นไปวัดภูเลขยังบ่ได้ออกตั้งหลายมื้อแม่นบ่
ครับ
ขึ้นไปวัดภูพอดีมื้อนั้นเลขออกพอดีเลยถามนาลีว่านาลีเจ้าลงได้บ่ เจ้าลงได้บ่เลยว่าจังซี่มันสวยแล้วบ่าย2 โมงกว่าแล้วแม่ว่าจังซี่
ครับ
เอาข่อยสิลองสิปู่ลูกขอนี่เด้อลูกมาทำบุญไกลอยู่วัดป่าผาน้ำหยาดโน่นหลานชายไปบวชก็เลยขอเพื่อนเลยซื้อ78
ครับผม
100คูณ50 พอบ่าย
อืม
3เขาเลยโทรมาเลขออกก็จะว่าโอนเงินให้แล้วเด้อว่าสั่น
เออ
อันนาลีแล้วว่าเงินอะไรคุณเป้คนที่ซื้อเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่โคราชเอ้ยที่ขอนแก่นเขาขายอะไรนะในอะไร เขาเรียกว่าในอะไร
ค่ะโอ้ไม่เป็นไรค่ะ
เออนั่นแหละ ก็เลยได้ นั่นแหละซื้อ
ค่ะ
อืม
แล้วงวดนี้ล่ะคะ
100 คูณ 50งวดนี้อีโอ้ยแม่ยังว่าในใดเด้อแต่ว่าแม่
มีโตมากบ่แม่
ฮะ
มีโตมากแก๊กหน่อยบ่
นี่ตัวเนาะ
นาน <chuckles>
เออ <laughs> ตัวใด
นั่น
ก็อย่าไปใกล้ๆกันแม่
แม่มัก08
อืม
08
08 80นั่นแหละ
0880ที่ชอบ
กับ38ค่ะแม่ชอบ
กับ38
แต่ชอบมาก
มาจังใดค่ะคือมักตัวนี้
โอ้ก็สิมักมันตรงกับอัน ก็สิมัก38มันเลขตัวหนาของกฐินแต่ว่ามันตรงกับเลขรถแม่ ทะเบียนรถแม่มันมีในหันน่ะนะเพราะว่า
อืม จ้ะ
แลนพานอ่ะมีองค์ปูแลนพานสินะแสดงว่าก็เลยอยากได้38ด้วยที่ 08เป็นยอดกฐิน
สามแปด โอ
ครับ
ย้อดกฐินที่วัดผาน้ำหยาดที่เซกาตรงกัน
ค่ะ โอ้
338 9เพื่อนนี่นี่
อ๋อก็เลย
แล้ววัดของเฮานี่ก็ตรงกันนี่นะคะ มันตรงกันนะ
ครับ
ใช่
สีจอ30อิหยังก็
<laughs>
338ว่าติแม่
38กับ08
เออแต่แม่ก็ยังไม่ได้ซื้อหรอก
อื
ค่ะ แต่ไม่รู้มันคอยดูเลขปู่เย็นนี้เนาะเพิ่นจะให้อยู่นะคะ
ม ค่ะเย็นนี้บวงสรวงอีก
ใช่บวงสรวงอีกคนที่ลำนางลำคนนี้อ่ะปู
เป็นยังไงครับอันแม่ล่ำ
่ เพิ่นจะลงทุกปีนะจะให้3ตัวทุกปีที่บวงสรวง
เข้าทุกปีไหมคะ
ทุกปีถ้าบวงสรวงใหญ่ตรงนี้แต่ของปู่เวทก็คงจะได้อยู่
ป๊า ด
สามตัวทุกปีเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะได้
ขนขิ้งลุกค่ะพี่น้อง
อีหลีค่ะ เดือนกุมภาจะบวงสรวงใหญ่มาเลยนะคะ ไม่พลาดเลย
เดือนกุมภานี่คือเขาสามตัวตรงๆ
ตรงตรงเลย
ปู่เวทกับซีแมนคือกันนะเนาะ
แม่นค่ะปู่เวทเพิ่นกระจายคือกันเพิ่นให้แล้วเพิ่นประทานทรัพย์เพิ่นบอกว่าเพิ่น
อืม
ครับ
ดูหน้าปู่ไหมเพิ่นยังบอกเลยหน้าปู่เป็นยังไง
เออ
หน้าปู่เป็นหน้าที่มีทรัพย์เยอะเมตตาให้ลูกหลานทุกคนร่ำรวยเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
เอาซ้ำนี่แหละเนาะลูกหลานเนาะจ้าจ้าสวัสดี
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแม่คร
ขอบคุณหลายๆค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับขออนุญาตนะครับแม่
ะ
ค่ะค่ะ
<chuckles> ครับผม
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่เนาะค่ะคุณแม่เนาะค่ะพ้อกัน โดยบังเอิญเนาะค่ะแม่เพิ่นก็มีเลขมักเนาะค่ะ80กับ83เนาะค่ะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ